จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 29 ตุลาคม 2566 ที่บริเวณสนามหน้าเทศบาลตำบลหวายเหนียว อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์อินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดกาญจนบุรี และพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เปิดกรวยถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และกล่าวคำถวายราชสดุดี ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นปล่อยตัวผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพโดยมีนายแพทย์นิสิตศรีสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมการักษ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์พร้อมด้วย นายยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกาญจนบุรีเขต 3 นายอนุชาหอยสังในอำเภอท่ามะกา นายวรรณวีรผาสุดนายแพทย์กฤษดาวุฒยากร นายวิสิตปิ่นประชานันท์ นายนิสิตจงสุภวิสารกิจ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์กำพลพฤกษาอุดมชัย รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลมการักษ์ คณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน ภาคีเครือข่ายสุขภาพและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันในประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองประมาณ 1,880 คนต่อประชากรจำนวน 100,000 คนหรือร้อยละ 2 ซึ่งถือเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 1 ในเพศหญิง และอันดับ 3 ในเพศชาย รองจากอุบัติเหตุและโรคมะเร็ง นอกจากนั้นโรคนี้ยังมีอัตราความพิการสูง การศึกษาในประเทศไทยพบว่าในผู้ป่วย 100 คนที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล จะเสียชีวิตร้อยละ 5 และพิการร้อยละ 70 ซึ่งนอกจากความพิการทางร่างกายแล้วยังมีผลทำให้ความจำเสื่อมในภายหลังอีกด้วย โดยร้อยละ 80 ของภาวะดังกล่าวจะเกิดในประเทศกำลังพัฒนาและด้อยพัฒนา ดังนั้นจะเห็นว่าโรคหลอดเลือดสมองเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่ประเทศกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งจะพบโรคนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าประชาชนขาดความรู้ด้านการป้องกันหรือรักษาอย่างถูกวิธี จังหวัดกาญจนบุรีได้ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ จึงได้จัดงานแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยปีนี้จัดกิจกรรมหัวข้อคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกในด้านของนายอธิสรรค์อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า ขอบคุณชาวกาญจนบุรีและประชาชนทุกคนที่สมัครเข้าร่วมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติจังหวัดกาญจนบุรี แม้ว่าจะมีประชาชนจำนวนหนึ่งที่สมัครไม่ทันในช่วงเวลาที่เปิดรับสมัคร ก็ยังสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ โดยสวมเสื้อสีเหลืองมาร่วมกิจกรรมเดินวิ่งที่สนามจังหวัดกาญจนบุรี นับเป็นความภูมิใจของจังหวัดกาญจนบุรี ที่มีกิจกรรมโครงการอันเป็นที่รวมใจชาวกาญจนบุรี โครงการนี้เป็นกิจกรรมที่รวมใจประชาชนเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนร่วมออกกำลังกาย จัดขึ้นโดยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดให้มีโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของประชาชนชาวไทยและทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทย ในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย ทรงมีพระเมตตาแผ่ไพศาลแก่ประสงค์นิกรชาวไทยอย่างไม่เลือกชั้นวรรณะและเชื้อชาติ พระราชทานรถต้นแบบรักษาอัมพาตเคลื่อนที่สำหรับนำไปใช้ประโยชน์และเป็นรากฐานในการบริการไปทั่วประเทศ ดังประจักษ์ชัด และเพื่อสร้างความตระหนัก รู้ถึงอาการและแนวทางปฏิบัติเมื่อเกิดอาการและการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งเป็นการรวมพลังของเขตสุขภาพ 13 เขต และภาคีเครือข่ายร่วมกัน จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ การให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง และการออกกำลังกายเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกันคือแผ่นดินไทยไร้สโตรก วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจ และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย ในปีนี้จะจัดในธีมหัวข้อ No Stroke for All Thais by New Gen คนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกเพื่อสร้างความตระหนักและการเรียนรู้โรคหลอดเลือดสมองแก่เด็กไทยรุ่นใหม่ในการดูแลตนเองคนในครอบครัวตลอดจนคนใกล้ชิด โดยให้ประชาชนทั่วไปทุกเพศทุกวัยและทุกหมู่เหล่ามีโอกาสออกกำลังกายอย่างง่ายๆ เช่น การเดินวิ่งหรือปั่นจักรยาน ซึ่งถ้าทำเป็นประจำจะทำให้มีสุขภาพดีห่างไกลโรค และเพื่อให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง วิธีการป้องกันและการเข้าถึงการรักษาให้กับประชาชนทั้งประเทศเป็นการลดอัตราพิการและเสียชีวิต จึงขอเชิญชวนประชาชนและทุกภาคส่วนเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและนิทรรศการให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ คนรุ่นใหม่ ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรก มาร่วมออกกำลังกายเพื่อสร้างสุขภาพให้แข็งแรง เดินวิ่งปั่น แกว่งแขน หรือออกกำลังกายกีฬาอื่นๆ ตามความเหมาะสมเป็นสิ่งที่ดีหากประชาชนจะได้มีสุขภาพดี มีกำลังพัฒนาชุมชนของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ทีนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ ก็ต้องขอกราบขอบ กาญจนบุรีค่ะ ภาคสาขาสิงห์บุรีเลยนะคะ
และในโอกาสนี้ขอเชิญ ดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขอเสียงปรบมือดังกึกก้องนะครับให้รางวัลที่1นะครับชนะเลิศอันดับที่1 10 กิโลเมตรชายครับ
ทุกคนนะคะคนดีทุกคนเลย นาทีค่ะ ได้แก่ คุณสุกัญญาคลังทรัพย์ในอำเภอค่ะกับนักวิ่งหญิงของเรานะคะ
17 นะครับซึ่งสุดยอดมากๆขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ ทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ ด้านล่างขอเสียงปรบมือทุกท่านนะครับปรบมือดังๆนะครับให้กับนักวิ่งทุกท่านเลยครับอีกหนึ่งครั้งครับ